Say hi สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกับ TK WorldTalk คุยรอบโลก คลิปนี้ ที เค จะพาเพื่อนๆมาดูคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญในคืนวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก วันที่ทุกคนเกือบทุกมุมโลกควรจะดื่มด่ำกับความรักที่มีความสุขแสนหวาน กลับกลายมาเป็นวันที่โหดร้าย วันวาเลนไทน์สีเลือด ของภรรยาที่แสนดีคนหนึ่ง กับคดีฆาตกรรมหญิงสาว ทาราลินแกรน โดยฆาตกรที่ลงมือคือคนรักหรือสามีของเธอเอง ทาราลินแกรน เกิดเมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เธอมีน้องสาวหนึ่งคนคือ อลิเซีย สแตนเดเฟอร์ ทาราลิน สำเร็จการศึกษาจาก Michigan State University ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เธอได้รับปริญญาตรีสาขาบริหารธุรกิจ โดยเน้นไปที่การตลาด อนาคตของเธอสดใส เธอเริ่มทำงานให้กับ Washington Group International ซึ่งเป็นบริษัทในเมืองบอยซี รัฐไอดาโฮ เธอเติบโตในบริษัทเป็นเวลา สิบสอง ปี และกลับมาทำงานที่สำนักงานทรอยของบริษัท ด้วยงานของเธอทำให้ต้องเดินทางบ่อยๆ เพื่อติดต่อทางธุรกิจ ทาราริน แต่งงานกับสตีเฟนแกรน และอาศัยอยู่เมืองวอชิงตันทาวน์ชิป มาคอมเคาน์ตี้ รัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคนคือ ลินซี่แกรน เด็กหญิงอายุ หก ขวบ และเอียนแกรน เด็กชายอายุ สี่ ขวบ ขณะนั้นในปี สองพันเจ็ด ทาราลิน เธอเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว รายได้หลักในการดูแลลูกๆทั้งสองคนนั้น มาจากตัวทาราลินเอง ส่วนสามีเธอ สตีเฟนแกรน ทำงานในร้านขายเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ และแม่พิมพ์ ซึ่งเป็นร้านของพ่อเขาเอง โดยทำงานอยู่กับเวเรนาเดียเกรส วัย สิบเก้า ปี สาวน้อยจากเยอรมนี และแล้ว สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันเจ็ด วันวาเลนไทน์ สตีเฟนแกรน ได้โทรศัพท์ไปที่สำนักงานกองปราบมาคอมเคาน์ตี้ ในเขตปกครองเมาท์คลีเมนต์ รัฐมิชิแกน เขาแจ้งความกับตำรวจว่า ทาราลินแกรน ภรรยาของเขาหายตัวไปเป็นเวลา ห้า วัน สตีเฟนยังบอกอีกว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ภรรยาวัย สามสิบสี่ ปีของเขาออกจากบ้าน ซึ่งเป็นสาเหตุที่เขาไม่แจ้งความว่าเธอหายตัวไปในทันที เขาบอกว่าในตอนเย็นของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันเจ็ด เขาได้ยินทาราคุยกับใครบางคนทางโทรศัพท์ว่า ฉันจะไปพบคุณที่ปลายถนน เขาตามไปและเห็นเธอเข้าไปในรถสีเข้มที่ขับออกไป แล้วจากนั้นตัวเขาก็ไม่พบเห็นหรือได้ยินข่าวคราวจากเธออีกเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากสตีเฟนได้แจ้งความเรื่องภรรยาหาย คดีการหายตัวไปของทาราในวันวาเลนไทน์ก็ได้กลายเป็นพาดหัวข่าวระดับประเทศ ตลอดช่วงสองสัปดาห์ที่ทาราหายไป สตีเฟนแกรนได้ให้สัมภาษณ์สื่อหลายครั้ง เขาร้องไห้ออกสื่อ แสดงถึงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ภรรยาหายไป และให้ช่วยตามหาเธอ สตีเฟนยังกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามาวุ่นวายก่อกวนเขา เพราะในวันรุ่งขึ้นหลังจากแจ้งความว่าทาราหายตัวไป สตีเฟนถูกตำรวจจับกุมในข้อหาขับรถโดยใบขับขี่ถูกระงับ เขากล่าวหาว่าตำรวจใช้การจับกุมการจราจรเป็นข้ออ้างในการควบคุมตัวเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการหายตัวไปของทารา ตำรวจปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว สำนักงานกองปราบมาคอมเคาน์ตี้จัดแถลงข่าวรายงานการสืบสวนสอบสวน สถานการณ์การหายตัวไปของทารารินทุกวัน ทั้งยังปูพรมลงพื้นที่ค้นหาทารารินอย่างหนักจนกว่าพวกเขาจะพบร่างของเธอ ตำรวจบอกว่าสตีเฟนไม่ค่อยร่วมมือกับพวกเขาในระหว่างการสอบสวน ในตอนแรกเขาปฏิเสธที่จะตอบคำถาม ต่อมาสตีเฟนตกลงที่จะทำการเข้าเครื่องจับเท็จ แต่เขาจะยอมก็ต่อเมื่อเครื่องจับเท็จถูกควบคุมโดยคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ วันที่ สอง มีนาคม สองพันเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการใช้หมายค้นที่บ้านของสตีเฟนและทาราลิน ในวอชิงตันทาวน์ชิปมาคอม รัฐมิชิแกน และตำรวจก็เจอความสยองตรงหน้า พวกเขาพบศพมนุษย์ที่ถูกชำแหละเป็นชิ้นๆ ที่เชื่อว่าจะเป็นชิ้นส่วนร่างของทาราริน ซึ่งถูกยัดไว้ในถุงขยะพลาสติกสีดำในโรงรถ เจ้าหน้าที่ออกหมายจับสตีเฟนทันที แต่ทว่าสตีเฟนแกรนได้หลบหนีจากที่เกิดเหตุไปแล้ว สองวันต่อมาหลังจากการออกหมายจับ ตำรวจติดตามสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่สตีเฟนได้โทรติดต่อกับน้องสาวของเขา ตำรวจพบผู้ต้องสงสัย สองร้อยยี่สิบห้า ไมล์ ห่างออกไปทางตอนเหนือของรัฐมิชิแกน เป็นที่รกร้างว่างเปล่า สเตทพาร์ค ตำรวจพบตัวสตีเฟนในสภาพที่เขาเอาเหล้าและยามาจากบ้านของพี่สาว โดยตั้งใจจะฆ่าตัวตาย หลังจากขับรถไปที่สวนสาธารณะ เขาพักค้างคืนในที่ที่อากาศหนาวจัด โดยไม่มีเสื้อผ้ากันหนาวสำหรับป้องกันเลย หลังจากถูกควบคุมตัว เขาถูกส่งตัวโดยเฮลิคอปเตอร์ไปยังโรงพยาบาล นอร์เทิร์นมิชิแกน ในเปโทสกี้ เพื่อรักษาตัวก่อน วันที่ ห้า มีนาคม สองพันเจ็ด มาร์ค แฮกเกิล นายอำเภอมาคอมเคาน์ตี้ ผู้เป็นหัวหน้านำทีมสืบสวนคดีนี้ ได้จัดแถลงข่าว กล่าวถึงคำสารภาพที่สตีเฟนบอกพวกเขาในโรงพยาบาล เขาสารภาพกับตำรวจอย่างละเอียดเกี่ยวกับการลงมือฆ่าทาราริน โดยการบีบคอภรรยาของเขาจนตาย ในคืนวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันเจ็ด หลังจากทั้งคู่ได้มีปากเสียงทะเลาะกัน เขากล่าวหาว่าเธอใช้เวลากับเพื่อนร่วมงานมากเกินไป เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่ทารารินเพิ่งกลับจากการเดินทางไปทำงานที่เปอร์โตริโก เขาลงมือขณะที่ลูกทั้งสองของพวกเขาอยู่ที่บ้าน และกำลังนอนหลับอยู่ หลังจากสตีเฟนก่อเหตุ เขาได้นำศพของภรรยาไปแยกชิ้นส่วนร่างเธอที่ร้านขายเครื่องมือและแม่พิมพ์ที่เป็นร้านของพ่อเขา เขานำศพเพื่อไปทิ้งที่สวนสาธารณะ Stony Creek Metro Park ในเชลบี้ทาวน์ชิพ และกำจัดส่วนต่างๆของร่างกายที่นั่น แต่หลังจากรู้ว่าตำรวจวางแผนปูพรมค้นหาทารารินที่สวนสาธารณะ สตีเฟนก็เก็บศพของภรรยากลับมา และซ่อนชิ้นส่วนศพเหล่านั้นไว้ในถุงขยะพลาสติกสีดำในโรงรถ หลังจากออกจากการรักษาตัวในโรงพยาบาล สตีเฟนถูกส่งไปยังมาคอมเคาน์ตี้ โดยถูกควบคุมตัวด้วยขบวนเจ้าหน้าที่ตำรวจของนายอำเภอมาคอมเคาน์ตี้ วันที่ หก มีนาคม สองพันเจ็ด สตีเฟนถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการในข้อหาคดีฆาตกรรมสองข้อหา คือ ข้อหาแรก ข้อหาเจตนาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน มีโทษจำคุกตลอดชีวิต และข้อที่สอง ลงมือฆ่าแล้วซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพ มีโทษจำคุกสูงสุด สิบ ปี ปรับ ห้าพัน ดอลลาร์ หรือทั้งจำทั้งปรับ สิบสาม เมษายน สองพันเจ็ด อัยการเขตมาคอมเคาน์ตี้ได้เปิดเผยคำสารภาพทั้งสองข้อหาของสตีเฟนแกรนต่อสาธารณชน ซึ่งมีหลักฐานสำนวนบันทึกการสัมภาษณ์ของนักสืบ และคำสารภาพด้วยลายมือของสตีเฟนเอง รายละเอียดรวมถึงการมีปากเสียงทะเลาะกับภรรยาของเขา เกี่ยวกับความหึงหวงที่เธอใช้เวลากับเพื่อนร่วมงานมากเกินไป และที่แย่ไปกว่านั้น เขายังบอกด้วยว่าเขามีความสัมพันธ์กับเบเรนา เดียเกรส หญิงสาววัย สิบเก้า ที่ทำงานร่วมกับเขาในร้านของพ่อเขานั่นเอง เมื่อการทะเลาะรุนแรงขึ้น สตีเฟนก็ลงมือรัดคอทารารินด้วยความโกรธ นอกจากนี้เขายังอธิบายถึงความพยายามของเขาในการแยกชิ้นส่วนและซ่อนร่างของเธอ หลังจากที่เขาได้แจ้งตำรวจเรื่องการหายตัวไปของเธอในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันเจ็ด ในคืนวาเลนไทน์ และในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันเจ็ด สตีเฟน แกรนถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง คดีฆาตกรรมภรรยาตัวเอง ทารารินแกรน สองข้อหา วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันแปด เขาถูกตัดสินจำคุกอย่างน้อย ห้าสิบ ปี และเขาทำการยื่นอุทธรณ์ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันสิบ สตีเฟนแพ้การอุทธรณ์ครั้งสุดท้ายในศาลของรัฐ ศาลฎีกาของรัฐมิชิแกนยืนยันคำตัดสินของศาลชั้นต้น โดยคงคำพิพากษาเดิมไว้จำคุก ห้าสิบ ปี สตีเฟน แกรนถูกส่งตัวเข้าเรือนจำเบรามีคริกในเมืองไอโอเนีย รัฐมิชิแกน วันพ้นโทษของเขาคือปี สองพัน ห้าสิบเจ็ด ถึงกระนั้น สตีเฟน แกรนก็ยังยื่นคำร้องต่อศาล โดยอ้างว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำเขา และได้รับคำสารภาพจากเขาด้วยวิธีที่ไม่เหมาะสม ในขณะที่เขากำลังรับการรักษาตัวในโรงพยาบาล เนื่องจากอุณหภูมิร่างกายต่ำ ในที่สุดเดือนมีนาคมปี สองพันสิบห้า เดวิด ลอว์สัน ผู้พิพากษาศาลแขวงสหรัฐ ประจำเขตตะวันออกของรัฐมิชิแกน ได้ปฏิเสธการยื่นคำร้องของสตีเฟน แกรน ผู้พิพากษาลอว์สัน กล่าวว่าเจ้าหน้าที่ในสำนักงานกองปราบมาคอมเคาน์ตี้ใช้มาตรการพิเศษ และทุกกระบวนการตัดสินทุกขั้นตอนมีคณะลูกขุนที่ยุติธรรม และเป็นกลางที่สุดแล้ว อลิเซีย สแตนเฟอร์ น้องสาวของทาราลินแกรน ได้รับอนุญาตจากศาลให้เป็นตัวแทนมรดกของทารา เธอยื่นฟ้องคดีแพ่งการเสียชีวิตโดยมิชอบในคดีฆาตกรรมนี้ต่อสตีเฟนแกรน อลิเซียและเอริก สามีของเธอ ได้รับดูแลเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนของทาราที่บ้านของพวกเขาในโอไฮโอ ครอบครัวของทาราบอกว่าพวกเขาจะอนุญาตให้ลูกสองคนของเธออ่านคำสารภาพของพ่อหลังจากที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว และแล้วเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านมา สิบสี่ ปี คนที่น่าสงสารและได้ผลกระทบที่สุดคือลูกทั้งสองคนของทารา และสตีเฟนแกรน ลินซี่และเอียน สแตนเดเฟอร์ จะบอกว่าสองคนพี่น้องได้เปลี่ยนนามสกุลและใช้นามสกุลของทางครอบครัวทาราลินนะฮะ และพวกเขาสองคนได้เติบโตมาได้อย่างดีและสวยงามจากครอบครัวของทารา สุดเศร้าใจนะครับ กับการที่พ่อฆ่าแม่ คนรักฆ่ากัน เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าคำให้การของสตีเฟนคือข้ออ้าง เพราะตัวเองมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงสาวคนใหม่ในที่ทำงานร่วมกัน จึงทำเป็นหึงหวงภรรยา และเกิดการทะเลาะกัน แถมยังตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ร้องไห้ออกสื่ออยู่หลายวัน ก่อนพบศพทาราริน ทีเคบอกเลยนะครับว่าความรักดีๆ ควรมีแค่สองคนเท่านั้น เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยในใต้คลิปได้เลยนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ที เค ด้วยนะฮะ Have a good day. บ๊ายบายครับ